เบอร์เก้าเนี่ยครับผม Castolo เขามีนามว่า Castolo ดูค่าพลังนะครับผมเกมรุกสิบเจ็ดนะฮะความอึดสิบแปด สิบเจ็ด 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 สิบเจ็ดนะครับผม
Castolo, Castolo.
Castolo เห็นไหม เฮ้ยสับขาด้วยแล้วก็ชิง one two แล้วก็ยิงลูกนี้ Castolo โอ้ยมาแล้วโอ้ Castolo Castolo ยิงเองเลยครับลูกนี้มาแล้วนี่ไงหน้าตาของ Castolo ครับผมโอ้โห สุดยอด one two ยิงลูกนี้ บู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  go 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 dynamic double แมนเชสเตอร์
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะครับผมตั้งใจไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าจะมารีวิวตัวนี้ฮะเป็นตัวที่คุณคาดไม่ถึงจริงๆนะครับผมผมเนี่ยมักจะทำอะไรที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับผมเคยรีวิวกรรมการมาแล้วนะ <laughs> พี่โลนน่ะกรรมการในสนามผมรีวิวมาแล้วนะครับผมไปดูคลิปรีวิวได้นะลองค้นหาในช่องก็ได้เออรีวิวกรรมการแต่คลิปนี้นะครับจะมารีวิวตัวที่คุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ไม่สามารถซื้อกลับมาร่วมทีมได้อะนะครับผมกำลังพูดถึงนักเตะคนนี้ฮะที่อยู่หน้าจอนี่เลยครับผมเบอร์เก้าเนี่ยครับผม Castolo เขามีนามว่า Castolo นะครับทีแรกเราคิดว่าเป็นดิดิเย่ด็อกบานะดูจากทรงผมแล้วไม่ใช่นะครับเขาคือ Castolo ครับตัวละครนี้มีที่มาที่ไปยังไงมีจริงๆมีในชีวิตจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะตามไปสืบค้นแล้วก็มาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับผมยิงก่อนเลยครับหนึ่งลูกปรับเข้าไปปึกนี่ไงหน้าชัดๆนะครับหันมาแวบเดียวเราไม่เห็นหน้าเขาชัดครับเขาเป็นบุรุษลึกลับครับผม <laughs> ถ้าจะให้รู้ว่านักเตะคนนี้เนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากไหนนะครับเราคงต้องย้อนไปตั้งแต่นู่นเลยครับผม Winning Eleven นะครับประมาณสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมใครเล่น Winning สาม Winning สี่ ทันนะครับสมัยก่อนมันจะมีโหมดโหมดหนึ่งก็คือโหมด Master League นะครับเริ่มต้นโหมด Master League ถ้าจำไม่ผิดคือ Winning สี่นะครับมีโหมด Master League มาแล้วก็จะมีตัวละครตั้งต้นมีนักเตะชุดทีมตั้งต้นนะครับไม่ใช่แค่ Castolo คนนี้นะครับก็จะมีตัวอื่นอยู่อ่า เอส พี มัตมิลันดาอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดใครยังคุ้นชื่อนักเตะเหล่านี้อยู่แสดงว่าคุณอายุไม่เยอะแล้วเอ้ยคุณอายุไม่น้อยแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปย้อนกันดูครับผม Castolo ตัวละครนี้มีตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ตอนนั้นเก่งหรือเปล่าครับไปไปดูกันถ้าเราจะดูว่า Castolo กำเนิดมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยผมขอย้อนไปนะครับผมใน PlayStation วันนะครับเราเริ่มต้นกันที่ Winning Eleven สาม World Soccer นะครับตอนนั้นออกมาเป็นช่วงฟองเก้าสิบแปดฟุตบอลโลกเก้าสิบแปดนะครับผมเกมฟุตบอลที่เด็กผู้ชายทุกคนในยุคนั้นต้องเล่นครับผมอ่าเราย้อนกลับมาอันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นตั้งต้นเป็นเวอร์ชั่นเอ่อภาษาญี่ปุ่นเลยนะครับชื่อนักเตะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับตอนนั้นเนี่ยบน PlayStation วัน Winning สาม มันยังไม่มีโหมด Master League นะครับผมยังไม่มีเห็นไหมแค่มีโหมดแบบแข่งกับเพื่อน Exhibition นะครับเดี๋ยวลองดูนะว่า มีทีมอะไรให้เลือกบ้างนะฮะต้องกดสูตรนะถึงจะมีทัวร์ทีมรวมดารามาด้วยนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีตัว dummy ยังไม่มี Castolo นะครับผมเพราะฉะนั้น Winning สาม ไม่มีนะครับผมเราข้ามกาลเวลาไปที่ Winning สี่ ดีกว่าไปมาแล้ว อันนี้แหละมี อันนี้ต้องมีนะ Konami Sport นะครับผมมาเลย นี่ Winning Eleven สี่ ครับผมเป็น Winning ที่ผมโคตรชอบนะ ถ้าถามว่าในบรรดา Winning ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยชอบภาคไหนมากที่สุดนะ และเล่นภาคไหนมากที่สุดผมว่าน่าจะเป็น Winning Eleven สี่นะสำหรับผมนะ เล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่บน P เอ่อ พี เอส วัน หรือ PlayStation วัน อยู่นะครับผม ก็เริ่มมีโหมด Master League แล้วนะครับ ใครทันภาคไหนก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมเคยแบบ stream เล่น Winning นะ แล้วก็ทำคลิปเล่น Winning มาสักพักหนึ่งตอนที่แบบว่าหาอะไรทำเนาะช่วงเกมปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์สู่ภาคใหม่ในช่วงนั้นนะผมก็ไปค้น Winning มาเล่นนะครับผมนี่ฮะ มันมีโหมด Master League มาแล้วเห็นไหมโหมด Master League นะครับ ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดเนี่ย ก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับใน Winning Eleven สี่ PlayStation วัน นะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูกันนะครับว่าตั้งต้นมันเป็นยังไงนะครับบาติสตูต้านะครับบาติสตูต้าคลิกเก้ากรอบเก้าเห็นป่ะ shoot power เก้า shoot accuracy เก้า นะครับ ยิงตรงกรอบ เก้า เป็นนักเตะคนเดียวอ่ะ แล้วคุณคิดดูว่า epic ตอนนี้ของบาติสเนี่ยเป็นยังไง <laughs> โรนัลโดนะโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับผมนี่โอ้โหโคตรโหดอยากเล่นเหลือเกิน เดี๋ยววันหลังทำคลิป Winning ดีกว่าวะเราจะทำการรีวิว Castolo ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเข้าไปที่โหมด Master League นะครับ เข้าไปดูฮะ กดเข้าไปนะครับ New Master League ไปเลยนะครับอ่ากดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกทีมตั้งต้นนะครับ อันนี้อะไรอะแมนเชสเตอร์ก็คือแมนยูนะครับผม อันนี้เอ่ออาร์เซนอลนะครับ เชลซีนะครับลิเวอร์พูลยังเป็นโลโก้นี้อยู่นะครับนี่โมนาโกมาร์เซยนะครับ สมัยนั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปาม่ายังเก่งอ่ะ ปาม่าโรม่ายังเก่งอยู่ตอนนั้นนะครับ อ่ะ ผมจะเริ่มต้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมไม่ต้องถามอ่ะ <laughs> แต่ว่าตัวที่เราตั้งต้นมานะครับ ตั้งต้นมาเนี่ยมันจะไม่ใช่พวกเบคแคมลูนี่ไม่ใช่นะครับ ยุคนั้นเป็นใครอ่ะยอร์กโคป่ะ อ่ะผมจำไม่ได้แหละเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับผม อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับผมเป็นตารางแข่งนะครับ เรากด next ก่อนนะครับ แล้วก็มันจะให้เราแข่งก่อนหนึ่งแมตช์ใช่ปะเดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยดีกว่า นี่ฮะ กดเข้าไปดูนะครับปึ๊บปึ๊บ strategy นะครับผมหรือว่าปรับแผนของเรานะครับ มาแล้วครับ Castolo คนไหนคุณรู้หรือเปล่า คนนี้เปล่าวะ คนนี้ไหมอะประเด็นคือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนไม่ใช่คนนี้
A few moments later.
โอเคครับทุกคนผมได้ทำการไปหาไฟล์ save Memory Card ของเออการเปลี่ยนชื่อนักเตะแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่นะครับผมเออมันจะได้เห็นชัดๆนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเอออันนี้เอาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับก็จะได้เห็นชื่อนักเตะที่แก้ไขชื่อเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมไปลองลองเข้าไปดูครับผมว่าทีมตั้งต้นนักเตะตั้งต้นในโหมด Master League นะครับผมมีชื่ออะไรบ้างนะครับใครยังจำกันได้หรือเปล่านะครับผมป้าบเข้าไปเฮ้ยยังเป็นภาษาภาษาญี่ปุ่นว่ะนักเตะตั้งต้นเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าทีมนักเตะจริงๆนักเตะจริงๆเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมดูแป๊บว่าคนไหนอ่านว่า Castolo นะครับแป๊บหนึ่ง ทุกคนครับดูเหมือนว่า Castolo เนี่ยยังไม่มีใน PlayStation หนึ่ง ใน Winning สี่ นะครับเอ่อผมลองเอาตัวคาตาคานะมาแกะแล้วนะครับผมเหมือนจะไม่มีชุด ที่เราคุ้นเคยเลยนะครับเอสบันดาคาสโตโล อะไรเงี้ย ไม่มีนะครับผมเหมือนจะเป็นชุด dummy ชุดแรกนะครับผม อาจจะต้องไปดูที่ Winning Eleven ห้า นะครับใน PlayStation สอง นะหรือไม่ก็ Winning สองพัน นะครับเออเดี๋ยวผมไปดูใน Winning สองพัน ดีกว่า อันนี้ไม่มีนะใครอยากให้เล่น Winning สี่ หรือเปล่าครับ <laughs> รำลึกความหลังเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมอ่ะมาสู่ Winning สองพัน นะครับผมขยับมาอีกหนึ่งปีเนาะนะครับแล้วมาดูกันว่าจะมีหรือยังนะครับผม Master League มีตั้งแต่ Winning สี่ แล้วแต่ว่า Castolo ยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีชุดที่เราคุ้นเคยนะครับเดี๋ยวมาดูว่า Winning สองพัน จะมีหรือเปล่า Master League คืออันไหนวะไม่ใช่อันนี้ ยู ยี่สิบสาม อันนี้ปะใช่น่าจะอันนี้มั้งไม่ใช่เว้ยนี่ Club Mode นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ Olympic Mode นะครับอันนี้ Master League คืออันนี้นะครับผมกดเข้าไปดู New Master League ปุ๊บเข้าไปเลยเหมือนเดิมครับอันนี้สุ่มเลยโอเคเราอยู่ Division สองนะครับเราต้องเริ่มต้นที่ Division สองใช่ไหมอ่า Master League Division สองครับเริ่มต้นนะครับปุ๊บเข้าไปลองดูการซื้อตัวนะครับนี่ฮะมันสามารถซื้อตัวได้นะครับ Master League นี่คือโหมดที่หลายคนอยากให้กลับมาเหลือเกินนะครับสามารถซื้อตัวเข้าทีมได้แล้วก็นักเตะจะอายุเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีนักเตะรุ่นใหม่กับเข้าเข้าสู่เกมอะไรเงี้ยมันจะวนไปนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนนี่หลุยฟิโก้ป่ะเบอร์เจ็ดโรมาริโอป่ะอันนี้ทีมของเรานะครับนี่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  Castolo คือคนนี้นี่นี่นี่เจอแล้วครับใส่เบอร์ยี่สิบนะครับสัญชาติบราซิลนะครับผมคนนี้นะคนนี้นะเออ Castolo เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังไม่มีใครบ้างนะเดี๋ยวเข้าไปในดูในเกมดีกว่าโอเคเข้าไปดูในเกมครับอ่าเดี๋ยวลองอ่านให้ฟังนะครับอ่าเพราะเพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะฮะเดี๋ยวผมใช้แปลภาษาจากคาตาคานะนี่อันนี้คุ้นเคยเลยฮะประตูคือใช่เลยประตูคืออีวานลอฟนะครับเซนเตอร์คือสตีมเมอร์นะครับกับดูลิกนะครับนี่ดูลิกนะครับเซนเตอร์อีกคนนึงเซนเตอร์สามคนนะครับเวเลนี่นะครับกลางรับคนนี้โยคะโยกะนี่แหละโยก้านะครับเออแล้วก็เบอร์แปดนี่เซลนิลี่นะครับเบอร์เจ็ดนี่ฮิเมเลสนะครับเบอร์สิบสี่นี่คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อครับเอสปีมัสนะครับเออเบอร์สิบสี่นี่เอสปีมัสนะครับแบ็คเอ่อปีกขวานะครับแล้วก็เบอร์สิบนี่มิลันดานะครับโอ้ยแล้วคนนี้ครับเบอร์ยี่สิบของเราครับคาสโตโลคาสโตหรือคาสโตโรนะเนี่ยแล้วแต่ออกจากเสียงนะคาสโตโรนะครับผมเออแล้วก็เบอร์สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นวาโอต้าใช่ปะวาโอต้าอันนี้คือแบบคาตาคานะมันเป็นภาษาอังกฤษอีกทีนึงมันอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่พระเอกของเราก็คือเบอร์ยี่สิบนี่นะครับคาสโตโลดูค่าพลังนะครับผมเกมรุกสิบเจ็ดนะฮะความอึดสิบแปด สิบเจ็ด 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 สิบเจ็ดนะครับผมอันนี้เป็นตัวตั้งต้นเป็นตัว dummy ที่เวลาเล่น Master League แล้วเนี่ยเกมจะกำหนดมาให้นะครับคือเป็นนักเตะที่ไม่มีอยู่จริงนะครับแต่เป็นนักเตะคู่บุญของเกม Winning นะครับแสดงว่านักเตะชุดเนี้ยที่เราคุ้นเคยเป็นตัว dummy เนี่ยเริ่มมีตั้งแต่ Winning สองพัน นะครับ Winning สี่ ยังไม่มียังไม่ใช่ชุดนี้นะฮะอันนี้ Winning สองพัน นะครับก็เริ่มมี Castolo แล้วนะครับแล้วไม่น่าเชื่อว่าใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยังเอา Castolo มามาเป็นตัวเตะจุดโทษ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นด็อกบาร์ไม่ใช่นะครับ เขาคือ Castolo นะครับผม นักเตะที่ยิงประตูเยอะที่สุดใน Winning เอ่อใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะอ่ะเดี๋ยวลองไปดูในสนามกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เบอร์ ยี่สิบ นะ สัญชาติบราซิลนะครับ เอฟเฟกต์กราฟิกมันก็จะประมาณนี้นะ สมัยก่อนนี้แค่นี้ก็สมจริงแล้วครับทุกคน
それではスターティングメンバーをご紹介しましょう。
นี่นี่นี่ ฟัง
まずはマンチェスター、マロー、カストロ、
Castolo เห็นไหม
カストロ、エス
Castolo
ヒメネス、
อิเมเลส
セルニー、ヨウ。
ผมยังจำได้
さあ、キックオフです。
คิกออฟใน
画面に向かって左から右へするのがマンチェ
เบอร์ยี่สิบใน Castolo นะครับ หมักเซยเออหมักเซยนี่หว่านี่ไง Castolo คุณมาแล้ว Castolo Castolo ยิงลูกนี้แล้ว
キーパー真正面。
คีปามาสู้มัน <laughs> ต้องยิงให้ได้พระเอกเราเราต้องยิงให้ได้ครับ กดแย่งก็กดสองปุ่มเลยเข้าแย่งสองคนนะครับนี่กระแทกซ้ายกระแทกขวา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  ไป one two หลุดเลยครับผม Castolo ไปแล้วยิงยิง ไม่ได้เล่นมากี่ปีวะเนี่ย เฮ้ยสับขาด้วยแล้วก็ชิง one two แล้วก็ยิงลูกนี้ Castolo โอ้ย เอาล้ำหน้าอีก ติ๊ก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 ปะตะปู <laughs> มาแล้ว speed เลยไปเลยครับ Castolo Castolo กระชากกระชากหนีกระชากโอ้โหแตะยาวไม่ได้ คนที่ดูอาจจะมองว่าเล่นง่ายนะคนที่เคยเล่นนะ คนที่เคยเล่นอาจจะแบบโอ้โหพี่ทำไมไม่ one two พี่ทำไมไม่แบบนู้นแบบนี้นะครับคือผมก็เล่นเก่งนะเมื่อก่อนนะแต่ว่าคือด้วยความที่เราไม่ได้เล่นนานแล้วเราก็ gameplay มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเราไม่ได้คุ้นชินกับ gameplay แบบเก่าใช่ป่ะ จังหวะมันไม่ได้จริงนะครับเออมันไม่ได้เล่นง่ายๆนะต้องใช้เวลาปรับตัวสัก สี่ห้าแมตช์นะแล้วก็อีกเลยครับ Castolo โอ้โห โอ้ยมาแล้วโอ้คาสโลคาสโล ยิงเองเลยครับลูกนี้มาแล้วนี่ไงหน้าตาของ Castolo ครับผมโอ้โห สุดยอด
先制点を挙げました。
เราจะประตูได้แล้วโอ้โหหน้าผมบังนิดนึงเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี
さあ、もう一度見てみましょう。カストロ
่ Castolo เป็นไงล่ะอืกองหน้าในตำนานครับผม มาแล้วหนึ่งลูกครับ
ドリブル。
one two ยิงลูกนี้ บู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  go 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 go
ダイナミックゴー
dynamic double
マンチェスター見事な得点を重ねています。
แมนเชสเตอร์ <laughs> คาสโตโร
もう一度見てみましょう。
อืมซัดด้วยขวาลูกนี้ครับผม
オフササイドはない。
ไม่ออฟไซด์แล้วครับหนึ่งนาย ยิงโอ้ยโขกไก่ครับ ไปแล้วครับโอ้ยช่องนิดเดียว
ホイッスルが鳴りました。
อ้าวจบเกมครับสี่
マンチェスター
แมนเชสเตอร์
の勝利でございます。
เก้าสิบนาทีครับเก็บสามคะแนนครับนี่ตายไปหนึ่งศพ <laughs> นี่คือ Master League นะครับสมัยก่อนอันนี้คือหนึ่งแมตช์เนี่ยสิบนาทีเลยนะครับผมโคตรนานนะกว่าจะจบหนึ่งแมตช์นะแต่เรามาดูกันนะครับได้
それでは長谷川監督、試合の細かい。
Master League Point เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบหกเหรอได้หกแต้มนะครับผมได้โบนัสสี่แล้วก็ประตูอีกสองนะครับขึ้นเป็นอันดับที่สองของตารางนะครับผมอ่าอันนี้คือแบบเมนูเต็มๆนะครับผมหลังจากที่แข่งจบหนึ่งแมตช์นะครับผมอันนี้ตารางคะแนนนะครับผลการแข่งนะครับอันนี้คือ fixture นะครับผมก็ใครเจอใครนะครับผมแล้วก็อันนี้คือกราฟนะครับผมว่าเราอยู่ขึ้นขึ้นลงมีบอกรายละเอียดเยอะมากนะครับนี่คือ gameplay one นะครับเนี่ยผลงานในทีมของเรานะครับผมว่าทำสถิติอะไรบ้างมีเก็บสถิติหมดอ่ะคุณดูดิ Castolo นะครับคนนี้นะคนเบอร์ยี่สิบนะเบอร์ยี่สิบ Castolo นะยิงไปแล้วสองประตูนะครับใบเหลืองใบแดงยังไม่มี assist assist ยังไม่มีนะครับผมไปแย่งมายิงเองได้ยังไม่มี assist นะครับเนี่ยมันจะเก็บสถิติไว้หมดเลยนะครับนะครับแล้วก็อันนี้มีการซื้อตัวนะครับก็คือซื้อตัวมาร่วมทีมได้โดยใช้ point ของเราซื้อนี่บาซ่าใช่ไหมฟิโก้ป่ะคนเนี้ย อันนี้เป๊ปป่ะเนี่ยกวาดิโอล่าป่ะ ลิเวอร์พูลครับอันนี้โอเว่นนะโอเว่นโอเว่น speed สิบเก้านะครับนี่โอเว่น speed สิบเก้านะลิเวอร์พูลนะฮะแล้วก็คู่กับเอ่อเฮสกี้ป่ะอันนี้อีเมลเฮสกี้ป่ะอันนี้แพทริกแบเกอร์นะครับผมไม่ได้โหลดไฟล์เปลี่ยนชื่อมานะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดาวซันโวสูงสุดตอนนี้นะครับผมเป็นแมนยูนะ Castolo ก็คือของเราตัวเรานะครับผมนี่ได้ดาวซันโวอยู่นะตอนนี้นำอยู่นะครับสองลูกนะครับแล้วก็ assist เรายังไม่มีนะครับผมดิวิชั่นหนึ่งนะครับอันนี้เราอยู่ดิวิชั่นสองอยู่นะนี่ดิวิชั่นหนึ่งนะครับมีบาซ่ามีอาร์เซนอลโมนาโกใช่ไหมนะเราก็ต้องไต่เต้าไปเรื่อยๆนะครับไต่เต้าซื้อตัวเก็บทีมพัฒนาทีมไปเรื่อยๆนะครับโอ้ก็ค่อนข้างละเอียดมากนะครับสำหรับ Master League อันนี้เป็นโหมด Edit นะครับแก้ไขค่าพลังแก้ไขสร้างตัวละครอะไรนักเตะได้นะครับผมมันจะไม่สามารถเข้าไปดูในตัว dummy ได้นะ Castolo เข้าไปดูในนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมตั้งต้นนะฮะสโคนะครับผมโอเว่นเบคคัมนะครับฮากิฟหรือเปล่าคนนี้นี่พอลอินส์นะครับแกรี่เนวิลฟิลิปเนวิลนะครับเอ่อโทนี่อดัมหรือเปล่าโซแคมเบลนะครับผมซีแมนนะฮะเฮ้ยเชียร์เลอร์คนนี้เชียร์เลอร์ดิเชียร่าเชียร่าเชียร่าคือเชียร์เลอร์นะครับอุ้ยอยากเล่นเหลือเกินนะฮะใครคิดถึง Winning สี่ Winning สาม Winning สองพัน หรือ Winning ภาคไหนๆนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับข้อมูลที่นำมาเสนอให้นะครับอุตส่าห์ไปโหลดเกมมากว่าจะได้ข้อมูลชุดนี้มานะก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะครับตอนแรกก็ตั้งค่าจอยไม่ได้อีกใช้นู่นนี่นั่นต้องไปซื้อไอ้ ยู เอส บี Bluetooth อะไรมาอีกนะตอนแรกใช้สายสายไม่ลงตัวอีกโอ้ยวุ่นวายเหลือเกินนะครับผมอันนั้นเป็นงานของหลังบ้านที่ผมจะต้องหาหาข้อมูลมาให้ให้ได้นะครับแล้วก็ได้มาจนได้นะครับสรุปคือตัวละครนี้นะครับผมตอนแรกอะเกมเนี่ยเหมือนจะถอด Master League ออกไปนะครับผมแล้วเหมือนจะหมดยุคของเขาแล้วนะสำหรับ Castolo และผองเพื่อนนะครับเหมือนจะหมดยุคของตัว dummy แล้วนะครับไม่รู้ว่าในอนาคตนะครับถ้าเกิด Master League กลับมาเนี่ยจะยังคงเป็นชุดตัวละครชุดนี้หรือไม่นะครับหรือว่าพี่โคแกจะเปลี่ยนชุดนะครับคือเปลี่ยนชุดไม่ได้ว่าเปลี่ยนเสื้อแข่งนะเปลี่ยน ชุดนักเตะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตัวเนี่ยครับผมอาจจะไม่เอาชุดนี้แล้ว แต่ผมว่ามีโอกาสสูงที่จะใช้ชุดเดิมนะครับ เพราะอะไรครับ หลักฐานมันอยู่ครับเนี่ยยืนตั้งท่าจะเตะจุดโทษอยู่ฮะเราเห็นแล้วว่า Castolo ยังอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าถ้าในอนาคต Master League กลับมานะครับผมนักเตะตั้งต้น dummy ที่เราคิดถึงอาจจะกลับมาก็เป็นได้ แล้วโหมด My League ตอนนี้ใช่ Master League หรือเปล่า มันก็กึ่งกึ่งๆ เกือบจะใช่ แต่ฟังก์ชันซื้อตัวฟังก์ชัน ย้ายทีมฟังก์ชันเอ่อเลื่อนขึ้นดิวิชั่นฟุตบอลไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเตะทั่วยุโรปมันยังไม่มีมันยังอาจจะไม่ใช่ Master League แท้นะครับ ในอนาคตก็ไม่แน่ละครับผม Master League กลับมาก็อาจจะกลับมาปรับปรุงในโหมด My League นี่แหละเพิ่มฟังก์ชันให้มันเหมือน Master League ในสมัยก่อนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมก็ใครคิดถึงนะครับนักเตะชุดนี้หรือนักเตะคนนี้ Castolo ผมก็นำมาฝากแล้วนะครับผมประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเกิดชอบเกม Winning เก่าๆนะครับอยากจะให้ทำคลิปเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับ Winning เก่าๆ เช่น รวมนักเตะ speed เก้า รวมดาราโลก vs รวมดารายุโรปนะฮะหรือว่าโรเบโตคาร์ลอสกับโรนัลโด อาร์ ไนน์ จับมาเล่นยืนหน้าคู่กันอะไรเงี้ยเออเพื่อหวนรำลึกความเก่านะ
Seen a lot of change,
ครับผมก็
been through a lot of
แสดงความคิดเห็นกันได้นะ ถ้าเกิดใครเล่นทันนะครับ ถ้าน้องๆ ที่เล่นอาจจะไม่ทันไม่รู้จักยังไงก็ดูว่าเป็นข้อมูลนะครับ
things are not the same as they were a year ago.
นี่คือต้นกำเนิดของเกม PES และ eFootball นะครับผม
But all will be okay.
Winning Eleven ครับ ผมไป
I move on each and every day.
คาสโตโรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
The past is where it stays,
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิป ต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
way back a year ago.
สวัสดีครับผม
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.